สวัสดีครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องทาง Facebook ทางเพจ ทาง YouTube นะครับ วันนี้พามาดูรถสวยๆงามๆครับ รถฮีโน่นะครับยาง900นะครับคันนี้ เป็นสีเหลือง เป็นหัวแคบนะ หัวแคบนะครับแต่เป็น8น็อตครับ สวยมากครับ2คันเลยเป็นคู่เลย น่าจะขึ้นไปโซนภาคเหนือหรือเปล่าถ้าไม่มีลายอ่ะ ไม่มีลายนะครับเนี่ย มีแต่พื้นเรียบครับ สี เหลืองนี่ก็สวยนะ แต่เหลืองตัดฟ้านี่ใครเป็นคนคิดเนี่ยก็เข้าท่าไปอีกแบบครับ เป็นรถช่วงล่างเพลา8น็อตนะครับเป็นเสื้อเพลาของมาจากญี่ปุ่นนะครับ คล้ายๆกับ ยังไงอะ คล้ายๆกับจะเป็นแบบ ไม่โผล่เยอะเป็นเพลากระเทยนะ ไม่ได้ล้นจากหัวอะไรมากมายนะครับ ชุดแหนบก็เป็นชุดแหนบ7 เซนครับ ไม่ใช่แหนบ8 เซนนะครับเป็น7นะครับ7 เซน เพลากระเทยครับ เบรกแห้งครับ ตัวนี้ทำได้สวยตัวนี้ลงตัว แมทกันเลย ปลายท่อตัวเอสขนาดใหญ่ ยาง900ครับดีสโตน กระบะน่าจะประมาณ4 เมตรครับตัวนี้ ระแนง3ไม้สวยมากเลย ใครที่ชอบยาง9นี่ ต้องแบบ หน้าสะบัดแล้วครับ ตัวนี้จะ เป็น8น็อตเหมือนกันครับสีขาวตัวนี้ JO7 JO8 ผมยังไม่ได้ฟันธงนะ ยังไม่ได้บอกว่าเป็น7หรือ8เพราะว่าบางทีก็ เป็น7ก็มี เกียร์ใหญ่นะครับตัวนี้ เกียร์ใหญ่ อย่างนี้แหละมันสมเครื่องครับตัวนี้ 7E กับ 8E มันกึ่งกลางอ่ะ ตัวนี้ JO8E ครับ JO8E ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ล่ะ ไม่เห็น เกียร์ใหญ่เหมือนกันไหม ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเกียร์ใหญ่ครับไม่มี กังหันข้างหลังครับ ส่วนมากก็จะเป็น8ครับถ้าเป็นเกียร์ใหญ่ บึกบึนแข็งแรงมากครับ กระบงกระบะ กระบอก6 ตันนะครับ แกนใหญ่ซะด้วยครับ ช่วงล่าง เนี่ยแหนบหน้า7นะครับ ถ้าหน้า8มันก็โอ้โหฝ่ามือเลยแล้ว ถือว่า ไม่เล็กไม่ใหญ่ก็พอดีพอดีนะครับ ถ้าใส่ยางพันนี่ ถ้าใส่ยางเรเดียนยางพันนี่ถูแน่นอนนั่นนี่ มือสอด พอดีเลยครับ ยาง900พอดีพอดีเลย น่าจะเป็นแคสซีนอกตัวนี้ แคสซีนอกครับ เห็นมันสวยดี ก็เลยรีวิวให้เอาใจพี่น้องชาวภาคเหนือ แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ พี่น้องจันทร์พี่น้องระยอง ตราด เขาชอบสีอย่างนี้แหละเขาไม่ชอบหรอกแลบลาย อู่พอรวมช่างครับ สรรสร้างขึ้นมาได้ลงตัวมากเลยสวยครับ ให้ผ่านครับข้างในคิตตี้ด้วยครับตัวนี้ น่าจะมีลูกค้าแล้วอ่ะ ราคายังไม่เน็ตนะครับยังไม่บอกครับเพราะว่าราคาผันผวนครับช่วงนี้ บอกราคาไม่ได้ครับ ราคาขึ้นขึ้นลงลง ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถที่เข้ามา นี่ครับเข้ามา สั่งจองแล้วนะครับนี่ ความยาวความกว้างกระบะสูง มีหมดละในนี้ นะครับสั่งจองเรียบร้อย โอ้แคสซีนี่ทำสีไว้เลยนี่แหละถ้าผมทำรถอ่ะผมจะทำสีแคสซีไว้อย่างนี้แหละ ให้ลูกค้าเขามั่นใจนะครับ ทำอย่างนี้เลย เวลาขึ้นกระบะมันถึงจะไม่ได้เป็นสนิมอีก ก็คือ เราจะเชื่อมอะไรก็เชื่อมเข้าไปแล้วทีนี้ก็เอาสีละเลงเข้าไปแล้ววางกระบะปุ๊บพ่นอีกที นะครับ สุดยอดครับ ให้ผ่านครับ ตัวนี้ก็น่าจะมีลูกค้าหมดแล้วนะถ้าอยู่ซีกนี้มีกระดุมกระดาษ เนี่ยอยู่ นี่ก็มีกระดาษนะครับโรบอคอปตัวนี้ก็สวยครับ เลด แก้มเลด นะครับ โอ้แกเปลี่ยนยางใหม่ไว้เลยนะสุดยอดครับ แกใส่ยางใหม่ไว้เลยครับ เดี๋ยวแก้มเขาก็จะแก้ไขให้นะครับมันหลุดออกมาเพราะว่ารถมันยังไม่ทำสี ตอนทำสีเขาจะแกะอีกที นะครับ โอ้พอรวมช่างนี่ก็รถเยอะนะครับ เต็มไปหมดครับ สนใจก็มาเลือกดูได้ครับ ปะปนกันไป นะครับ ผมก็วันนี้มาส่งรถ คันหนึ่ง ผมอยากไปดูเขาถมดินจริงๆ แล้วเดินไปดูดีกว่า เดินไปดูเขาถมดินกัน ทุกวันนี้จะบอกว่าลดราคาเท่านี้เท่านั้นอย่าบอกเลยในคลิป เพราะว่ามันเสียความรู้สึกยังไงลูกค้าโทรมาเอ้า เห็นพี่บอกว่าลดราคาเท่านี้ แต่ทำไมวันนี้มาบอกอีกราคาหนึ่งโอ้โหครับลูกพี่ ขนาดเหล็กตอนนี้ก็30 บาทแล้วครับ แต่ก่อนเขาขาย10 กว่าบาทครับ แต่ให้ผมว่ายังไงล่ะผมไม่ใช่เป็นคนกำหนดราคา ผมบอกไปราคาหนึ่งเวลาเขาเปลี่ยนมาผมก็แย่สิครับ เวลาท่านโทรมาถามผม ผมก็จะได้บอกว่า ตอนนี้ลดราคาเท่านี้นะเท่านั้นนะอัปเดตให้ครับ เดี๋ยวพาไปดู รถสวยๆครับ ตักโดยก่อนนะ ตักโดยเจ้ามาร์คทรี มาร์คทรีในตำนาน น่าจะ ขุดในที่ถมในที่ตัวเองนะ มันเก่งจริงๆมาร์คทีรถเยอะนะนี่ วิ่งใกล้ด้วย เดี๋ยวจะเดินไปดูให้จบคลิปนี้ก่อนนะครับคลิปหน้าจะพาไปดูต้องไปขอเขาก่อนถ้าเกิดเขาไม่ให้รีวิวยากอีกยุ่งยากอีก เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ ร่ำรวยกันทุกคนครับพี่น้อง สาธุสาธุ